สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุเตรียมเฮได้เลยทั่วไทย เนื่องจากว่าในเดือนธันวาคม 2566 นี้จะมีเงินโอนเข้าให้ทั้งหมด 2 เด้งนะคะ และสามารถรับได้เร็วขึ้นด้วย รวมถึงยังรับเป็นเงินสดได้ทุกคน โดยรายการแรกนะคะจะรับสูงสุดอยู่ที่ 600 บาท และรายการที่ 2 ก็จะรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท โดยทางรัฐบาลได้มีการแจ้งเตือนกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ ให้รีบทำตาม 2 ขั้นตอนนี้เพื่อที่จะได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ หากไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์รับเงินในส่วนนี้กันนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่เงินตรงนี้จะมีการโอนเข้าให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองนะคะสำหรับเงินก้อนแรกนะคะ จะเป็นเงินสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ คือเงินก้อนแรกอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้จะไม่มีเงินตรงนี้โอนเข้าให้ ซึ่งสามารถรับได้สูงสุดคือ 600 บาทนะคะและในเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีเงินพิเศษเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ โอนเข้าให้จากทางรัฐบาล โดยจะโอนเข้าบัญชีและสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลย ในวันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 นะคะ โดยจะได้รับสูงสุด 600 บาท นั่นก็หมายความว่าบางคนอาจจะไม่ได้รับ 600 บาท แต่จะได้รับอยู่ที่คนละ100 200 300 400 500 และสูงสุดคือ 600 อันนี้ก็จะได้รับตามปีเกิดนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2506 ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับ 600 บาทเลย แต่คนที่ได้รับจะต้องทำตาม 2 ขั้นตอนนี้นั่นก็คือ 1 จะต้องมีการยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เรียบร้อยภายในวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ และ 2 นั่นก็คือจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ที่เรามีบัญชีอยู่เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้นั่นเองนะคะ และการผูกพร้อมเพย์จะต้องมีการผูกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำ2ข้อนี้ก็จะไม่ได้รับเงินโอนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นการโอนเงินให้งวดสุดท้ายแล้วในวันพุธที่ 6 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเงินตรงนี้ทางกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการออกมาย้ำเตือนนะคะ โดยแจ้งว่าย้ำอีกครั้งรีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย รวมถึงผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้ สำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ นั่นก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มคนละ 100 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือน รวมแล้วก็คือจะได้รับสูงสุดอยู่ที่คนละ 600 บาท ซึ่งวิธีการดำเนินการเพื่อรับเงินนะคะ นั่นก็คือจะต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเงินจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงพิการ ตรงนี้สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็มอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นไปดำเนินการยืนยันตัวตนแทนได้ เพื่อรับเงินผ่านบัญชีของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนะคะ ได้ทางเว็บไซต์โครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือว่าจะขอรับที่กรมบัญชีกลางก็ได้ หรือจะเป็นที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้ โดยยื่นเอกสารได้ที่กรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนั่นเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนและผูกพร้อมเพย์ตรงนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในเงินส่วนนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่เคยได้รับไปแล้วในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาอันนี้จะไม่ได้รับในเดือนธันวาคมแล้วนะคะ แต่ยังมีผู้สูงอายุอีกจำนวนหนึ่ง ที่อาจจะยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนหรือว่าบางคนอาจจะผูกไม่สำเร็จบางคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการเดินทางไปธนาคารไม่ได้นะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้และทางภาครัฐก็จะมีการโอนเงินเข้าให้รอบสุดท้ายในวันที่ 6 ธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะคะให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายนเนื่องจากว่าเงินจะโอนเข้าให้เป็นรอบสุดท้ายในวันที่ 6 ธันวาคมนั่นเองนะคะส่วนสำหรับรายการที่ 2 ที่จะมีเงินโอนเข้าให้อันนี้จะเป็นสำหรับกลุ่มเปราะบางก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการในเดือนธันวาคม 2566 นี้นะคะจะยังคงได้รับเงินทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าจะได้รับเร็วขึ้นเนื่องจากว่าในวันที่ 10 ธันวาคมตรงกับวันหยุดนะคะในเดือนธันวาคมนี้เงินก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ 8 ธันวาคมนั่นเองตรงกับวันศุกร์นะคะยังสามารถรับเป็นเงินสดได้หรือใครที่ผ่านธนาคารก็ไปกด ATM ได้เลยทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินผู้พิการหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งเด็กแรกเกิดเนี่ยหลายๆคนนะคะผู้ปกครองสอบถามเข้ามาเยอะมากๆว่า ยังคงจะได้รับเงินเหมือนเดิมไหมอันนี้ได้รับเหมือนเดิมทุกประการนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะยังคงได้รับอยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาทตามแบบขั้นบันได ถ้าหากว่าเป็นผู้พิการก็จะได้รับอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาท และถ้าหากว่าใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็จะยังคงได้รับอยู่ที่ 600 บาทเหมือนเดิม นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดนะคะ ที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็ติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ